โอเคผมก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านกันด้วยนะ ก็วันนี้อยู่กับผมน้อยเกมนะผม วันนี้วันนี้เรามาอยู่ในบ้านของการขุดสระนะทุกคนนะนี่ก็เป็นสระข้างบ้านเรานี่เองครับผมไร่หมูเพชรนะทุกคนนะ
Okay.
<laughs> map แจกครับผม map แจกของเสียเต้นะผมกับวันนี้เรามากับโกเบโก้บูมยาวนะผมก็สวยๆหล่อๆเลยทีเดียว
Okay.
ส่วนรถหกล้อของเรานะผมนี่รถลูกค้าพี่ไม้นะทุกคนนะก็เขาฝากมาเล่นด้วยแหละเนาะทุกคนเนาะก็เป็นหกล้อเมก้าสีชมพูหล่อๆเลยนะทุกคนนะอ่าก็ใครสนใจอยากสั่งทำรถนะผมติดต่อผมได้นะผมผมก็สั่งผมก็รับทำนะพี่ไม้ก็รับทำนะผมโอเค ก็จะประมาณนี้เลยเนาะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยละกัน เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะทุกคนนะเราไปเลยดีกว่า <laughs> แมคโครไม่ทันสตาร์ทเสร็จไปแล้วเราซิ่งแล้วโอ้ยแมคโครซิ่งเอาเรื่องนะนี่ วันนี้เราเอาบูมยาวมาผมเพราะว่าเราจะอยู่ตรงคันสระนะเพื่อขุดใส่รถหกล้อนะผม แมคโครก็ซิ่งเอาเรื่อง เป็นกองดินว่ะทุกคนเอาติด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 ป้ายติดป้าย หาทำจริงๆผมว่าเดี๋ยวอยู่ ไปอยู่ข้างหน้านู่นดีกว่าผมว่านะมันไม่ได้ว่ะบั๊กว่ะ เหยียบกองดินไม่ได้ บั๊กบั๊กบั๊ก มันบั๊กมันบั๊กนิดหน่อยครับผม เราอยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวเอาหกล้อมาก่อนนะผมวันนี้เรามาคนเดียว ก็จะวุ่นวายหน่อยนะผมมาคนเดียวนะ พี่ไม้เหนื่อยครับผมพี่ไม้ไปแบกข้าวมา ล่วงไปแล้วครับพี่ไม้ นี่ เดี๋ยวเราเอาหกล้อไว้ตรงนี้ก่อน เพราะรถแมคโครเราบูมยาวอยู่แล้วนะ อ่าเดี๋ยวเราขุดตั้งแต่สวนนู่นดีกว่า ไกลๆเลยนะผม ขุดเอาตั้งแต่ไกลๆเลย บูมขยับซิ่งจัดเลยทุกคน ยังไม่ค่อยชินครับผมกับแมคโครใหม่นะ โรเบลโก้บูมยาวนะผม ขับค่อนข้างง่ายนะผมขับง่ายเลยนะ อ่า เดี๋ยวก็เต็มแล้วผมหกล้อเรานะ เดี๋ยวผมเคลียร์ดินขอบๆตรงนี้ก่อน รู้สึกว่ามันเกะกะนะผม โอ้เต็มแล้วหกล้อเต็มแล้วนี่ โอเคแล้วต่อไปเราจะหกล้อเอาหกล้อไปยังไง หลบตรงนี้ได้ไหมล้อร่วงไหม นิดหน่อยครับผม <laughs> ไปได้ไปได้ไปได้ เอาดินไปถมให้ บ้านลูกค้านะผมใครไม่รู้แหละมาเหมาดินไป นู่นๆในที่รั้วนี่แหละโอ้สิบล้อขวางทางทุกคนโอ้ตายแล้วแย่ละแบบนี้แย่เลยครับผมแบบนี้ไม่ได้แล้วนะเออลืมลืมลืมเคลียร์หน้างานนะผม วันนี้เราเปลี่ยนหน้างานใหม่นะ เออ <laughs> เฮ้ย ร้อยวันพันเหตุหนึ่งวันพันเหตุการณ์นะผม ไป เอาดินเข้ามาเทข้างในนะผมตรงรั้วตรงนี้นะ ถอย กับเมกาชมพูสวยๆหล่อๆนะ ตั้ง เอ็ม โอ วี มาตั้งแล้วนี่เออ อ่า โอเคครับผม เราก็จะ ขนเรื่อยๆนะขุดเรื่อยๆจนกว่าจะได้สิบห้านาทีนะผม ไปครับผม อืมเออ อ่าไปครับ เราจะไปเรื่อยๆเลย วนอยู่แบบนี้นะครับเราอ่ะ เออ แล้วมันติดอะไรอ่ะ ติดเกาะกลางถนนบอกอะไรมันติดอ่ะ <laughs> เอารถเด้งรถไม่เด้งเอาเอาเอา หนึ่งวันพันเหตุการณ์จริงๆนะทุกคนนะวันนี้ หรือว่ามันคว่ำง่ายวะคันนี้ ไปครับ บูมยาวมาขุดสระนะวันนี้ มีผ้าสามสีพันต้นไม้ให้ด้วย โอเค นะครับ อ่า เราจะขุดเรื่อยๆเลยนะ เราจะเคลียร์ขอบไอ้ดินตรงขอบนี่ก่อนที่เราทำหกไว้นะผม ผมนี่ก็ขับเอาเรื่องนะนี่เก่งเอาเรื่องเลยนะนี่ ไปครับ อ่า เรื่อยๆครับผม เดี๋ยวก็เต็มแหละนะทุกคนนะ บูมยาวสักอย่างครับผมขับง่ายขับไวไม่ต้องขยับเยอะ แขนยาว เต็ม อ่าไปต่อครับผม เรื่อยๆเลยวันนี้ก็สี่ห้าเที่ยวด้วยนะนะ ไปครับ วันนี้มาคนเดียวมันก็จะเหงาๆหน่อยนะ อ่าเรื่อยๆครับผม ค่อยๆขับครับผมหกล้อความง่ายครับผม เราจะค่อยๆขับไปแบบนี้แหละ อ่า ไปครับ ค่อยไป โอเค ค่อยขับค่อยๆถอยไปนะทุกคนนะ อ่า ค่อยๆไปเดี๋ยวมันจะคว่ำ หกล้อเรามันคว่ำง่ายนะทุกคนนะ ไปครับ ขุดสระข้างบ้านนะทุกคนนะ กับแมคโครบูมยาว อ่าเลี้ยวครับผม อ่าขับต่อครับผม เรื่อยๆครับวันนี้ มาคนเดียวก็จะมีแค่นี้แหละครับขุดดินนะผม สองต้องเกมนี้ถ้าอยากทำคอนเทนต์สนุกๆต้องมาแบบทีมงานนะพร้อมทีมงานครับผม บูมยาวมีบูมยาวแล้วสะดวกจริงๆนะทุกคนนะ ขุดดินค่อนข้างสะดวกครับผม ง่ายไม่ต้องขยับบ่อย อ๋อ เดี๋ยวเราค่อยๆขุดเราเอาขอบตรงนั้นออกมาดีกว่า โอเค เออ เลยไปข้างหน้ารถหกล้อนู้นล่ะ เดี๋ยวหกล้อก็เต็มแล้วทุกคนนะ เราเคลียร์เศษกองดินที่อยู่ขอบตรงนั้นก่อนนะผม เฮ้ยเราแม่งก็เอาเรื่องนะ เฮ้ยไปเทหน้ารถดำเฉยเลย อ่ารถดำเต็มแล้วตักสามตักเต็มนะทุกคนนะ สามสี่ตักก็เต็มแล้วนี่หกล้อครับผม ไป อ่า ไปครับ ชะลอหน่อยนะเดี๋ยวรถคว่ำ อ่า เออ กระแทกนั่นกระแทกนี่นะพอเราขับรถแต่ละรอบนี่ <laughs> อ่า เดี๋ยวเราไปเอามาอีกเที่ยวนึงนะทุกคนนะ มาคนเดียวแบบเหงาเหงาเปล่าเปลี่ยวเดียวได้ <laughs> อ่าไปครับ ไปต่อดีกว่านะ อีกเที่ยวหนึ่ง เออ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 รถจะคว่ำ รถแรงเกินไปผมจะคว่ำนี่ อ่า เอาครับขุดต่อเที่ยวนึงสักเที่ยวนึงก็น่าจะพอละ โอ้โหเราขับเซียนเอาเรื่องนะนี่ เฮ้ยเราขับแมคโครเก่งเอาเรื่องนะครับผมเพิ่งรู้ตัวเนี่ยว่าเราแบบ รู้ที่การขับแมคโครของเกมนี้แล้วนะ เออ อ่า ขุดเรื่อยๆเลย ขุดสระนะผม ตักหนึ่งครับผมน่าจะเต็มละตักนี้ อ่า ยังยังยังตักนี้เราใส่ตักมาน้อยไปนะ เออตักไม่เต็มไม่เต็มบุ้งกี่ครับผมเมื่อกี้ นี่ตักนี้เต็มบุ้งกี่เลยนะ อ่าเต็ม ไปครับเที่ยวสุดท้ายของวัน นะทุกคน รถซิ่งรถแรง ไปครับ <coughs> อ่าขออภัยด้วยนะผม อาการไอยังไม่หายไปนะ เออมันชนไอ้ฟุตบาทนะ อ่า ไป ถอยเทครับถอยเท อ่า โอเคครับผมกลับบ้านเราก่อนนะทุกคนนะ เออเฮ้ยนึกว่าจะตกน้ำซะละ เฮ้ยเราขับเซียนเอาเรื่องแล้วเนี่ยไม่ไหวเลย ตายโอ้แย่ละแย่ละแย่ละเอ้ยเกี่ยวนั่นเกี่ยวนี่นะทุกคนนะ โคตรสวย ครับ อ่า โอเคผมก็สำหรับคลิปนี้ทุกคนนะก็จะประมาณนี้เลยเนาะทุกคนเนาะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนนะก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนครับ See you again ครับ